ของจริงมาแล้ว แม่น้ำหนึ่งไลฟ์สดจุดธูปปู่ เปิดเลขเด็ด3ตัว แห่ส่องกันสนั่น กลับมาแล้วธูปปู่มาตามนัด รีบหาซื้อลอตเตอรี่ให้ไว แม่น้ำหนึ่งผู้ให้แนวทางหวยเลขเด็ดชื่อดัง ไลฟ์สดปล่อยเลขเด็ด เลขธูปปู่3ตัวตรงๆ งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคมนี้ โดยเมื่อช่วงค่ำของวันที่ 12 สิงหาคม แม่น้ำหนึ่งได้ปล่อยเลขเด็ดที่ชาวเน็ตตั้งตารอคอย เลขธูปปู่ โดยไลฟ์สดดังกล่าวได้กระแสตอบรับจากคอหวย และแฟนคลับเป็นจำนวนมากกว่า 300,000 คน ทั้งนี้เลขเด็ดเลขธูปปู่แม่น้ำหนึ่ง ปรากฏออกมาเป็นเลข 353 แฟนหวยแห่ตีเลข 3 ตัวและ 2 ตัว ได้แก่หมายเลข 353 335 533 5335 และ 33 ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด